เดินทางมาถึงในวันนี้นะครับซึ่ง
ได้ทำหน้าที่พิธีกรส่งตามอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ราพัฒนาการอำเภอร่อนพิบูลค่ะ
ผมจะเรียน
พิธีกรรมทางศาสนาในวันนี้ค่ะค่ะ เรียนเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันนางพยงแก้วพิปูชยา
สัมพุทธนะโมตัสสะภะคะวะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะสัมพุทธัสสะ
พุทธังสร
นังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปีธัมมัง
เวระมณี
ภันเต วิปัตติปฏิภาหายะ
ปิสังฆัสสะทุกังนะโม โอตัสสวะโทสยะ
พระพุทธค่ะ อิมัง อุทกังวรัง
กป จันโทปนะระสี ยุจิตมัลลังเกสีเส
งานในการจัดงานวันคล้ายวันก่อตั้งกรมการพัฒนาชุมชนครบรอบ หกสิบสอง ปีในวันนี้
ได้แก่ นางแสงเงินไกรนารา ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครศรีธรรมราช ประเภทพนักงานขวัญใจชุมชนพิบูล พยากรขวัญใจชุมชน